เปิดจองแล้ววันนี้ หลวงปู่ทวด รุ่นมหาจักรพรรดิ สั่งจองชุดกรรมการ โดยมีหลวงปู่ทวด ชุบทองหนึ่งองค์ ชุบเงินหนึ่งองค์ ชุบนาคหนึ่งองค์ ขนาดตั้งหน้ารถ หน้าตักหนึ่งนิ้ว สูงสามนิ้ว จัดสร้าง เก้าสิบเก้า ชุด บูชาชุดละ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งจองหลวงปู่ทวดชุบทอง หน้าตักหนึ่งนิ้ว สูงสามนิ้ว จัดสร้าง สามร้อย องค์ บูชาองค์ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท หลวงปู่ทวดชุบเงิน หน้าตักหนึ่งนิ้ว สูงสามนิ้ว จัดสร้าง สามร้อย องค์ บูชาองค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หลวงปู่ทวดชุบนาค หน้าตักหนึ่งนิ้ว สูงสามนิ้ว จัดสร้าง สามร้อย องค์ บูชาองค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หลวงปู่ทวด หน้าตักห้านิ้ว จัดสร้าง หกสิบสี่ องค์ บูชาองค์ละ หนึ่งหมื่น บาท หน้าตักเก้านิ้ว จัดสร้าง สี่สิบเก้า องค์ บูชาองค์ละ สองหมื่นห้าพัน บาท หน้าตัก สิบสอง นิ้ว จัดสร้าง สิบสอง องค์ บูชาองค์ละ เก้าหมื่นแปดพัน บาท ปิดจองสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ พิธีเข้มขัง ศักดิ์สิทธิ์ด้วยพุทธคุณ ในพิธีเททองหลวงปู่ทวด รุ่นมหาจักรพรรดิ โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ สนิทชวนปัญโย เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาราม วรวิหาร กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก เมตตาเป็นประธานในพิธี คณะเกจิอาจารย์ได้เมตตาจารอักขระแผ่นทอง นั่งปลกอธิษฐานจิต หนึ่ง หลวงพ่อพัดปุญญกาโม พระราชมงคลวัชราจารย์ วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ สอง พระราชพัฒนากร หลวงพ่อสมชาย เจ้าอาวาสวัดปริวาส เขตยานาวา กรุงเทพมหานคร สาม หลวงตามา วัดถ้ำเมืองนะ ตำบลเมืองนะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ สี่ พระครูปุญญาพิสาร เจ้าอาวาสวัดพระโคะ อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา ห้า พระครูถาวรพิสุทธิ์ เจ้าอาวาสวัดธาตุน้อย อำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช หก พระครูโสภิตจริยานุวัตร เจ้าอาวาสวัดหนองน้อย ตำบลมะขามเฒ่า อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท ในวันอังคารที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ วัดพิชยญาติการามวรวิหาร เขตคลองสาน กรุงเทพมหานคร จัดสร้างโดยพระครูวิสิตสรการ พระครูไทย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพิชยญาติการามวรวิหาร ประธานมูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิ วัตถุประสงค์ของการจัดสร้าง เพื่อหารายได้สมทบทุนในการสร้างวัดพุทธชินวงศ์อุปสมาราม ณ ม่อนเอกคีรีรมณียธรรม ตำบลห้วยแก้ว อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา รับองค์หลวงปู่ทวด รุ่นมหาจักรพรรดิภายในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ รายละเอียดการจอง แจ้งความประสงค์ได้ทางเพจ เฟซบุ๊ก หลวงปู่ทวด รุ่นมหาจักรพรรดิ และ ไลน์ ไอ ดี แอทไทย สี่ห้าหก มีแอดข้างหน้า สำหรับผู้ที่สนใจ ร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ที่ ธนาคารไทยพาณิชย์ เลขบัญชี ศูนย์ สาม เจ็ด สอง ห้า หก เก้า เก้า สอง หก ชื่อบัญชี มูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิ ติดต่อสอบถามได้ที่โทร ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า หก สี่ สอง เก้า แปด ศูนย์ หก หก หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง สี่ เก้า ห้า และ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า เก้า เก้า สาม หก ห้า